โอเคก็เนื่องด้วยนะครับก็ วันอาทิตย์ได้เห็นเฟซบุ๊กนะครับก็ได้โพสต์ว่า ตอนนี้ ป๋าสุรพลเสียชีวิตแล้วนะครับก็คืออาจารย์ ที่สอนนะครับในสมัยเรียนนะครับปวชนะครับ พอได้เห็นเสร็จนะครับก็เพื่อนๆก็ เริ่มได้ทราบข่าวกันเริ่มกระจายออกไปหากันนะครับก็เลยได้รวบรวมนะครับเงิน สมทบนะครับที่จะเอาไปให้ป๋าในวันเผา แต่เนื่องด้วยวันเผาครับผมก็กลับมีงานศพอีกที่หนึ่งนะครับช่วงนี้โอ้โหตายมีแต่เรื่อง เสียใจทั้งนั้นเลยนะครับก็ ผมก็ต้องไปอีกที่หนึ่งนะครับอีกที่หนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวที่นี้เดี๋ยวพอดีอยู่ใกล้ยังไงก็ไม่ถึง100โล 50-60 โลนะครับก็วิ่งไม่ถึง1ชั่วโมงถึงนะครับเดี๋ยวผมก็ถือว่าเป็นตัวแทนนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับให้เอาเงินตรงส่วนนี้นะครับ ไปให้ร่วมทำบุญนะครับกับทางป๋ากับทางครอบครัวของป๋าสุรพลนะแต่ด้วยวันนี้ มันพีคตรงไหนผมรู้ครับว่าวัดอยู่ตรงไหนวัดมะนาวหวานนะครับผมอยู่สระบุรีมันก็ไม่ไกลมากไม่ถึง100 โลแต่ด้วยความพีคนะครับอยู่ตรงที่ว่า เราไม่รู้จักบ้านแกครับวันนี้เราจะต้องไปตามหาบ้านแกแล้วเอาเงินไปร่วมทำบุญกับแกนะครับว่า แกจะอยู่ตรงไหนเราจะเจอบ้านแกไหมเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ ก็ด้วยตอนนี้เราขี่มานะครับผมก็ ประมาทเลินเล่อไปนิดนึงก็คือว่าเฮ้ยเดี๋ยวขี่ไปเจอ ตู้ ATM นะครับเราก็จะไปแวะกด ขี่มาเรื่อยๆขี่มาเรื่อยๆนะครับก็เอ้ยเดี๋ยวตู้หน้าก็ได้ตู้หน้าก็ได้สุดท้ายนี่จะถึงแล้ว ไม่มีตู้ครับแล้วยิ่งบ้านนอกไม่อาจจะบอกว่านอกนะ ออกมานอกเมืองดีกว่านะครับออกมานอกเมืองมากๆหน่อยเสร็จไม่มีเลยครับตู้ตอนนี้ ต้องไปตามหาตู้ ATM ก่อนนะครับเพื่อจะกดเงินที่ได้ร่วมสมทบทุนทำบุญมานะครับ ผมก็ต้องไปกดเงินก่อนเดี๋ยวตอนนี้ก็วิ่งออกมาทางเขื่อนป่าสักนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าจะมีตู้หรือไม่นะครับครับผม โอเค ได้ตังค์แล้ว ตอนนี้ก็เบิกเงินเรียบร้อยนะตอนนี้ก็แม้แต่แอลกอฮอล์นะครับผมก็จะพกเป็นขวดเลยจะฉีดทำความสะอาดให้เสร็จนะครับแล้วก็เอากระดาษเปียกเนี่ยไปเช็ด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 แล้วค่อยกดนะครับกดเสร็จแล้วก็แอลกอฮอล์อีกในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้ต้องระวังมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็ได้เงินแล้วเรียบร้อยปลอดภัย หายห่วงไปเดี๋ยวเราลุยต่อได้ครับ โอเคเมื่อกี้เรามาถึงวัดมะนาวหวานแล้วนะครับก็ เรามาตามหาบ้านเนี่ยคือเราไม่รู้เลยว่าบ้านหลังไหนจริงๆนะเดี๋ยวเราต้องไป แอบไปถามแม่ค้า เมื่อกี้เนี่ยคือถามว่าเขาบอกว่ามาทางนี้มาทางเลยออกวัดมาแล้วอยู่ซ้ายมือก็เห็นตรงนี้เป็นจุดแรกเดี๋ยวเราลองถามเขาดูนะครับว่าจะรู้จักไหมนะครับว่าป้าสวัสดีครับเอ้ป้ารู้จักบ้านอาจารย์สุรพลไหมครับเผาวันก่อนวันจันทร์เนี่ยครับ อาจารย์เทคโนอ่ะ
อ้อมแก้ว
อ้าวเหรอ น่าจะคนละศพ เดี๋ยวน่าจะเข้าใจผิดกัน เดี๋ยวลองโทรถามใหม่ขอบคุณมากนะครับ ผิดศพ เดี๋ยวเราโทรถามอาจารย์เปิ้ลก่อนว่าอาจารย์เปิ้ลพอมีรายละเอียดอะไรอีกนะครับอาจารย์เปิ้ลก็จะเป็นคนที่มางานศพนะครับเป็นอาจารย์ของผมเป็นอาจารย์ที่ วิไลอีกทีหนึ่งโอ้จะใช่ไหมเนี่ยโอ้มันเหมือนแคมป์เลยฮะ หรอเดี๋ยวผมลองถามเขาพี่สอบถามหน่อยครับเอ๊ะพี่รู้จักบ้านไออาจารย์สุรพลไหมครับ ไม่รู้ใช่ไหมครับ หรอที่เผาเมื่อวันก่อนเนี่ยไม่มีรายละเอียดเนาะ โอเคขอบคุณมากครับเกมไปอีกหนึ่ง ป้าบ้านกำนันด้งอยู่ไหนครับ บ้านกำนันด้งอ่ะ ไม่รู้จัก โอเคขอบคุณมากครับป้าโอ้โหฟาวอีกแล้ว กูเหนื่อยแล้วดูแล้วเหนื่อยแล้วเดี๋ยววนกลับก่อน โอเคตอนนี้ ก็ เรามามะนาวหวานสุดท้ายลูกพี่ผมบอกว่าวัดมะปรางหวาน ผมก็เลยได้เปิดดูโอ้โหเอากูแล้ว อีกชั่วโมงหนึ่ง เราก็จะทำให้มันสำเร็จครับ เดินทางต่อครับ โอเคตอนนี้เราได้มาถึงวัดแล้วก็ออกจากตัวเมืองลพบุรีมาก็อยู่ในเมืองอยู่ในเมืองลพบุรีเลยดีกว่าพูดได้เลยว่าอยู่ในเมืองเลยเพราะว่าขี่ออกมาจากเมืองหน่อยไม่ถึงโลเข้าเลยวัดมะปรางหวานนะครับไม่ใช่มะนาวหวานนะครับตอนนี้มาถึงแล้วก็ประมาณใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเกือบเกือบชั่วโมงนะครับไม่แวะไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ ป้าครับบ้านอาจารย์สุรพลอยู่ตรงไหนครับ ที่เผาเมื่อวันก่อนเนี้ยดูนี่สูตรต้นตำรับเลยนะครับกล้วย ปิ้งนะครับโอ้โห เดี๋ยวต้องติดโลโก้หน่อยนะ
ตรงข้ามบ้านนายกอ่ะ
ตรงข้ามบ้านนายก
เป็นประตูลูกกรง ไม้ฝาเชอร่าน่ะ
อ๋อลูกกรงไม้ฝาเชล่านะโอเคเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูขอบคุณมากนะครับ ไปเดี๋ยวเราดูข้างในอยู่ในซอยนะครับ โอเคตอนนี้เราได้มาถึงแล้วบ้านตอนนี้อันนี้ก็เป็นน้องสาวของอาจารย์สุรพลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอดีผมเนี่ยเป็นลูกศิษย์แกอยู่ที่ไทยเยอรมัน
อ๋อ
ผมก็พอดีวันเผาไม่ได้มารวบรวมเงินกันมาแล้วล่ะก็คือไม่ได้มาแต่คือว่า เลยวันนี้มีโอกาสวันนี้เลยขี่มาตามล่าหาบ้านแกว่าแกอยู่ที่ไหนก็เลยมาพบเนี่ยแหละกับบ้านหลังนี้เราเจอแล้วตัวจริงๆตอนนี้บ้านนี้คืออยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะในคลิปว่าคืออยู่ที่บ้านหลังนี้เลยนะ แล้วเมดแกยังอยู่อ่ะนี่เมดนี่ในตำนานนะครับนี่ โอ้โห แกขี่ไปกลับเนี่ยนะไทยเยอรมันเนี่ยไปกลับวันละ100 กว่าโลใช่ไหมครับสุดยอดนะครับ แกนี่นะตำนานจริง ก็เสียดายคนดีๆคนหนึ่งนะครับในวงการก็ ครูอาจารย์ที่เคารพรักของลูกศิษย์เนาะยังไงก็ขอแสดงความเสียใจนะครับวันนี้นะครับกับอาจารย์แล้วก็ครอบครัวนะครับ โอเคตอนนี้นะครับก็ถือโอกาสมอบซองนะครับที่รวบรวมเงินเข้ามานะครับผมก็เติมให้เต็มเป็นเลขศูนย์กลมๆง่ายๆถ้วนๆนะครับก็ถือโอกาสมอบให้น้องสาวของอาจารย์เนาะนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับยังไงก็แสดงความเสียใจอีกครั้งละกันยังไงก็เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรจริงๆก็เดี๋ยวต้องกลับกันแล้วล่ะ
จ้ะขอบคุณค่ะโอ้ไปมะนาวหวานมาเหรอ
เนาะ <laughs> จริงๆไปมะนาวหวานมาไปผิดพลาด
ฟังหวาน